ตอนนี้ก็มา อ่าเที่ยว รีสอร์ทอนันตลีน อนันตลีนรีสอร์ทนะคะทุกคน เขื่อนสิรินธรสวยงามมากนะทุกคนดูบรรยากาศข้างนอกที่สวยงามมากนะคะทุกคน วันนี้อากาศดีมากค่ะมีฝนอ่าตกปล่อยๆนะคะแต่ก็สวยงามมาก ก็พาให้ทุกคนมาดูควายด้วยนะคะทุกคน ควายเยอะแยะเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะข้างหลังเป็นอนันตลีนรีสอร์ท สวยงามมากค่ะทุกคนอนันตลีนรีสอร์ทนะคะทุกคน สวยจริงๆนะคะทุกคนบรรยากาศ บรรยากาศสวยงามมากนะคะทุกคน อุ๊ย นี่ดู สวย บรรยากาศดีฝนตกปล่อยๆเดินเล่นสวยมากนะคะทุกคน นี่ นี่ สวย แล้วก็ข้างหลังนี้ก็จะเป็นน้ำค่ะ เราก็จะพาเดินขึ้นไปข้างบนนะคะทุกคน เดินขึ้นไปข้างบนค่ะ สวยไหมคะทุกคนบรรยากาศสวยมากตอนนี้ฝน ก็กำลังจะตกเราก็จะเดินขึ้นไปข้างบนนะคะทุกคน สวยจริงๆนะคะทุกคน เดินต้องระวังนะคะไม่ว่าใส่รองเท้านะคะทุกคน เราจะเดินขึ้นไปอันตนาอันตนันตลีน รีสอร์ทนะคะทุกคน สวยจริงๆนะ บรรยากาศ สวยมากค่ะ สวยไหมคะทุกคน ทุกคนดู สวยจริงๆนะคะทุกคน <laughs>